ผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์ การดูดวงภาษาอังกฤษของผมผมไม่ใช่เป็นหมอดูโหราศาสตร์นะครับ ไม่ได้เป็นหมอดูที่ดูไพ่ยิปซี แต่เป็นการดูแบบ ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก remote viewing หรือเรียกอย่างว่าผมคือ psychic I'm a psychic นะครับ PSYCHIC psychic ผมไม่นักจิตวิทยานะครับ ฉะนั้นต่างประเทศถ้าเป็นต่างประเทศจริงๆเนี่ยเขาชอบดูดวงกับ นักพลังจิต ซึ่งการเป็น พลังจิตได้ที่จะมีพลังวิเศษเกิดขึ้นเนี่ย ก็ผมได้มาจากการฝึกสมาธิโพเพทัส ผมฝึกมาตั้งแต่3 ขวบ ปัจจุบันผมอายุ55 ปี แล้วก็ผมมีลมหายใจโพเพทัสสมาธิตัวเนี้ย52 ปีเต็มครับ ผมไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็ผมมีสภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง โดยที่ผมไม่ได้คิดเองนะครับ ผลของมันจากการตรวจร่างกายทางวิทยาศาสตร์ จากการใช้ชีวิตของผม ที่ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ผมกล้าพูดได้ว่าผมประสบความสำเร็จทุกด้าน ซึ่ง ผมได้มาจากสมาธิ ผมไม่ได้มาจากการที่ผม ค้าขาย แล้วก็ได้เงินมาจากการค้าขายทำกำไร แต่สิ่งที่ผมได้มาจากสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเนี่ย ด้านการเงิน ชีวิตรัก ความเป็นอยู่ แล้วก็การใช้ชีวิตที่มีความสุขเป็นตัวนำ ผมใช้ความสุขเป็นตัวนำนะครับ คำว่าสุขของผมก็คือ ผมยิ้มได้กับทุกสิ่งแล้วก็ผม ไม่อยู่ใกล้วงจรของอบายมุข ไม่อยู่ใกล้วงจรของอวิชชาก็คือ ความไม่มีอยู่จริงความโลภความโกรธความหลง ความอิจฉาริษยา ฉะนั้นเนี่ย ผมเห็นสิ่งนี้แล้วผมได้สิ่งนี้มาผมก็เลยเริ่มเผยแพร่ และอยากให้ทุกคนบนโลกใบนี้มีความสุข บ้าง เราไม่ได้เกิดมาแค่ทำงานเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่ดูโทรศัพท์ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่ไม่คุยกับคนรอบข้างเราไม่ได้เกิดมาแค่ว่าต้องการสังสรรค์และอยากจะมีเพื่อนเพราะเราเหงา หรือว่าเราอยากจะหา connection เพื่อเราอยากจะได้ประโยชน์อะไรบางอย่างจากเขาไม่ทางตรงก็ทางอ้อม หรือบางครั้งเราอาจจะทำตามใจคนอื่นเพราะเราอยากได้รับความรัก แต่ผมบอกตรงว่าความสุขเกิดขึ้นจากภายใน ไม่ใช่การที่เราเห็นด้วยตาเปล่า แล้วก็ความสุขที่แท้จริงมันต้องมาพร้อมกันกับสุขภาพที่แข็งแรง ก็เลยเป็นที่มาว่า นี่คือสิ่งที่ผมเผยแพร่มาตลอด 25 ปีตั้งแต่ปี 2000 ในช่วงปี 1997 จนถึงปี 2000 ผมทำงานไปด้วยนะครับ ซึ่งผมทำงานเพราะว่าผมอยากจะลองทำดูในชีวิต ปี 1997 จนถึงปี 2000 มีคนบอกว่าเข้าการบินไทยยาก เป็นลูกเรือการบินไทย เป็นสจ๊วตนะครับ ก็ มันเป็นเรื่องของการแข่งขัน แล้วใน 25 ปี 28 ปีที่ผ่านมาเนี่ย สังคมไทยเรื่องของการทำงานน่ะ มันยังมีเรื่องของเส้นสาย ณ วันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วยิ่งเป็นองค์กรใหญ่ๆ ก็จะมีลูกท่านหลานเธอ ลูกข้าราชการหรือ ลูกผู้มีอิทธิพล หรือ connection ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ อุ้มชูและเกื้อกูลกัน แต่ผมก็ได้พิสูจน์แล้วว่า คนคนหนึ่ง ไม่อยู่ในเงื่อนไขนั้น แต่อยู่ในเงื่อนไขของ สิ่งที่ อาชีพนั้นควรพึงจะเป็น เราต้องการคนที่เป็นนักบริการ แสดงว่านักบริการนั้นต้องเป็นคนที่บริการมาจากใจ แล้วก็มีความ ละเมียดละไมในการทำงานเรื่องของการบริการด้วยใจ แต่สิ่งหนึ่งที่มันมามากกว่าคำว่าบริการ ซึ่งใครก็ฝึกและเรียนรู้กันได้นะครับ ก็คือใจของเรา ที่เราเป็นผู้ให้ และมีความเมตตาสูงสูง ฉะนั้นอาชีพทุกอาชีพต้องการคนที่มีความเมตตาสูง ถ้าคุณผู้ชม เข้าถึงคำว่าเมตตาสูงสูงแล้วเนี่ย อาชีพอะไรทุกอย่าง ก็จะได้ใจ ได้ความรัก เพราะเรามอบความรักให้กับ ลูกค้ามอบความรักให้คนรอบข้างในชีวิตของเรา และนั่นคือที่มาว่าทำไมผม ถึงได้ทำงานการบินไทย โดยที่ปราศจากเงื่อนไขที่เกี่ยวเรื่องของ connection หรือ การได้ โควทาอะไรก็แล้วแต่ ตลอดระยะเวลาช่วงนั้นผมก็สอนสมาธินะครับโพเพทัส เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แน่นอนครับไม่มีใครเชื่อผม ยกเว้นคนบางคน ผมพูดกับคน100 คน มีคนสนใจสมาธิ1 คน ไม่ถึง 1% ในสังคมไทย ที่จะสนใจเรื่องของสุขภาพจิต แล้วก็เรื่องของสมาธิ ไอ้ 1% ก็แบ่งย่อยออกไปนะครับ ว่าฝึกสมาธิเพื่อเข้าถึง พระพุทธเจ้า เข้าถึงศาสนา แต่สมาธิของผมไม่เกี่ยว ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าทุกคนอยู่ในศาสนาไหนก็ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ศาสนาพุทธ มันไม่ศาสนาคริสต์นะครับ คือ Christianity แล้วก็ไม่ได้ศาสนาเขาเรียกว่าอิสลาม ฉะนั้นใครก็ฝึกได้เพราะว่ามันคือเรื่องของการใช้ลมหายใจเพื่อเป็นพลังงานในการเยียวยาชีวิต ฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ผมสามารถคุยกับใครก็ได้ แล้วเราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราทำศาสนาไหนดีกว่าศาสนาไหนแต่ผมมีแค่เป้าหมายสองอย่าง คนที่รู้จักผมและผมได้สอนสมาธิฟรีๆเนี่ย เขาจะได้เรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงและหายป่วย เพราะผมพูดเสมอในหัวข้อว่า เราเป็นหมอรักษาตัวเองได้ถ้าเรารู้จักลมหายใจของเราจริงๆลมหายใจเราวิเศษนะครับขาดลมหายใจแค่วินาทีเดียวหรือ3นาที เรา presume death เราถูกตั้งสมมุติฐานแล้วว่าเราตายแน่ๆนะเป็นบุคคลที่เสียชีวิต ฉะนั้น ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ถ้า คุณผู้ชมดูรายการผม อยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงและไม่ป่วยแล้วก็อยากจะหายป่วยในสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ ลองเข้าไปใน วิดีโอในช่องของผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ พิมพ์คำว่าสมาธิ5นาทีแบบลืมตา66รอบ มีสอนฟรีครับ ฉะนั้นที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาก่อนปี 2019 ก่อน 2019 เนี่ยผมสอนสมาธิแบบ15นาทีถึง30นาทีแบบพื้นฐาน วันละ5รอบขั้นต่ำก็3รอบ แต่ทำไมผมให้5นาทีเข้ามาก็เพราะว่า อย่าลืมว่าคนจะมีสมาธิได้ตลอดระยะเวลา1นาที2นาที3นาทีอ่ะ มันก็ยากแล้วนะ การที่จะให้เขามีสมาธิ15นาทีถึง30นาทียิ่งยากกว่า ถ้าไม่มีการฝึกฝนที่ดี แค่ให้เราแบบทำงานเรื่องหนึ่งแล้วกันในที่ทำงานหรือในที่เรียน อย่างตอนนี้ผมเรียนภาษาอยู่เนี่ย ผมบอกคุณผู้ชมอย่างนะ ผมเรียนภาษาทุกที่โดยเฉพาะในประเทศไทยสิ่งที่ผมค้นพบ โอเคผมเพิ่งจะมาเรียนภาษานะในช่วง2ปีหลัง2ปีกว่าแล้วผมได้เรียน หลายๆที่โดยที่แบบไม่ได้ครบตามคอร์สก็จริง แต่ผมได้เห็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง ผมไปเรียนภาษาที่สิงคโปร์ ก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ ทุกคน มีเป้าหมาย ว่าจะเรียนภาษาอังกฤษ ไปเพื่อต่อยอดกับสิ่งที่ตั้งไว้ ผมไปเรียนที่มาเลเซีย ผมก็มีเพื่อนร่วมห้อง ที่เป็นคนนานาชาติเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือทุกคนมีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความกระหายที่อยากจะได้เรียนภาษาแล้วก็เก่งภาษาไวๆ ทุกคนจะแข่งขันในการตอบกันค้นหาแล้วก็กล้าพูด กล้าที่จะมาถกเถียงพูดคุยเกี่ยวเรื่องภาษาที่มีหัวข้อต่าง